จริตตัวแม่ยืนหนึ่งน้องวอนยอง กับท่าโพสขายของสวยสร้างเรื่องอีกแล้ว ท่าโพสแบบตัวแม่ฮอตสร้างเรื่อง ขยับตัวเมื่อไหร่เป็นต้องถูกจับตามองตลอดสำหรับไอดอลสาวสวย จางวอนยองสมาชิกไอวี่ศิลปินเคป๊อปที่กำลังมาแรงมากๆในยุคนี้ จนแฟนคลับต่างเทหัวใจให้ทั่วโลก พร้อมให้ฉายาว่าหมีวางมาเดบิวต์โดยบุคลิกดูสวยหวาน น่าทะนุถนอม ใครเห็นก็อยากปกป้อง อยาก support ล่าสุด ออร่าความสวยของน้องวอนยอง สร้างเรื่องอีกครั้ง กับการพรีเซนต์โทรศัพท์มือถือแบรนด์ดัง ด้วยจริตของตัวมัม จะโพสท่าไหนก็ดูสวยดูจึ้ง พร้อมแคปชั่นว่า just a few piece of me ชิลิน ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ใช้คำว่าสวยได้สิ้นเปลืองมาก เธอมันเลิศจนแฟนๆ จะหาคำไหนมาอวยแล้ว